สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
ตอนนี้มาฮอดโรงแรมแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าสวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้ะขอบคุณทุกๆคำอวยพรเนาะจ้ะเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ๋าแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันวาเลนไทน์เนาะจ้ะเนาะพี่หนูก็ขออวยพรให้ทุกคนความรักของทุกคนมีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะจ้ะเนาะ Happy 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 Valentine jeden Leute เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ามื้อนี้พี่ดูก็มีของขวัญให้พ่อใหญ่นำเด้ Kannst du offen?
Oha, oha.
ของขวัญวาเลนไทน์ให้ของขวัญวาเลนไทน์กันจ้าทุกคนจ๋า
Oh. Jupp.
<laughs>
Ah.
What is das?
Eine schöne Schweizer Uhr.
Oh je, Schweizer Uhr พะนะว่าพะนะอ่ะ
Swiss.
Anziehen.
Swiss.
Ja, Swiss.
Oh, muss ich die abziehen?
Ja. Nur so เด้อ Nur so เด้อชัดไข่นี่แมวเด้อ
Ja.
Kann noch mehr wie vielleicht.
Weiß nicht.
Nein. Okay.
Kann sein, muss man schauen.
Anziehen.
Ich habe eben eine dicke Hand.
Nein, kann noch eine. Ich glaube ich. So. ก็บ่เคยได้ใส่เนาะ
Ah, da kann man nochmal aufklappen.
Nein, wo?
Ja, da höchstens da.
Sicher. Wohin, Pille? Pille, nimm Pille und selber gemacht. Kann noch mal offen vielleicht. Gut, zufrieden?
Ja, schau.
Ah, ja, genau. Ja, genau. มาหอดไข่ของขวัญวันวาเลนไทน์กันเลยจ้าทุกคนจ้านะคะ ซื้อนาฬิกาใหายเลือดหนึ่ง
Und jetzt?
So.
Wow.
<laughs>
Mit Date, mit Date. Oh.
Wohin, Nini?
Oh. Mein lieber Schatz, du kannst auch aufmachen. Ne?
Danke. Was ist das?
Viel Geld.
Sicher.
Viel Geld. Für Elektrik.
Oh.
In der Farm.
โอ้โอ้ว้าวป้าดฉลาดบ่เอาเงินหมื่นแลกเงินแสนพี่น้อง Danke vielmals.
11.000.
Danke vielmals. Ich gut schauen, mit das gehen, hä?
Ja. Gibt dann noch ein bisschen mehr, noch 2000 mehr.
Danke vielmals.
Dann hast du deine 10.000 und noch 3000.
โอเค
Von dir.
Ja. Danke vielmals.
Da bekommst du es dann schon noch.
โอเค เนาะจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาทักทายกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่หนูก็ขออนุญาตอาบน้ำพักผ่อนก่อนจ้าโอ้ยลืมอวดเดี๋ยวสิพาอวดว่า FC เอาหยังมาฝากได้ของฝากตั้งแต่มื้อแรกเลยจ้าทุกคนจ้าปาไปเบิ่งกันเลย จ้า
Wie macht man das jetzt auf?
Ja, da.
Wie? Nein, oh, offen.
Offen, mach so.
Also, ja.
เดี๋ยวให้เบิ่งของฝากจาก FC จ้าทุกคนจ้าพี่น้อง อันนี้หมกไก่ อันนี้หมกไก่ใส่หน่อไม้ อันนี้ต้องเป็นหมกไข่มดแดงแน่ๆเลย โอ้ยน้ำลายแตก อันนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ต้มจืดมะระยัดไส้ อันนี้บักม่วง อันนี้ FC พี่แคทซื้อมาฝากจ้าบักม่วงเขียวเสวย บักม่วงเขียวเสวยกับน้ำพริกน้ำปลาหวานพร้อมจ้าทุกคนจ้าโอ้ยขอบคุณมากๆเลย มาถึงก็ได้กินของถูกปากเลยค่ะ หิวแล้วไปหาอาบน้ำกินก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าดีใจหลายจ้า ขอบคุณจ้า ขอพักผ่อนก่อนจ้า แล้วเบิ่งจ้าทุกคนจ้าน้องสาวพี่หนูหมกไข่มดแดงมาให้จ้าแซ่บๆจ้าซิมเบิ่งแล้วจ้าเนี่ย เป็นเมนูแรกกินทีละอย่างจ้าหิวกินทีละอย่างเนาะจ้ะเนาะถ้ากินหลายมันสิกินอาหารโรงแรมบ่ได้เดี๋ยวโรงแรมเขาก็จัดอาหารมาให้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านี่จ้ะโอ้ยพี่หนูซิมแล้วแซ่บๆโรงแรมนี้ถ้วยใส่ข้าวกินก็บ่มีเด้อจ้ะให้จ่มแหน่เถาะถ้วยใส่ข้าวให้ก็บ่มีจั่งใดซิมมา
Weißt du noch, die Tapete, wenn sie essen können?
Ja, vielleicht.
Ja.
หอมแซ่บพี่น้อง ขอกินก่อนจ้า